ดอกของไม้ชนิดนี้ จะออกช่อเป็นภูสีชมพูนะคะเพื่อน เวลาที่เราดูดอกของเขาใกล้ๆให้ซูมดูใกล้ๆนะคะเนี่ยค่ะ ดอกสีชมพูออกเป็นพวงค่ะเพื่อนนี่ค่ะ พวงแบบนี้นะ เวลาที่เขาติดเมล็ดติดฝัก ฝักของเขาจะเป็นนี่เลยค่ะ เป็นเหมือนเหมือนเหมือนโคม เหมือนโคมเหมือนอะไรเงี้ยเนี่ย ฟูฟ่องเลยนะคะ อ่ะน้องปล่อยเลย อ่ะน้องลองแกะเมล็ดดูสิ ดูสิว่าเมล็ดในมันเป็นแบบไหน ใบของเขานะคะเพื่อน โอ้ยลมพัดค่ะเนี่ยค่ะ ลมค่ะเพื่อนขอโทษที ใบของเขาจะเป็น ลักษณะแบบนี้ นี่ก็คือใบของเขา ต้นเขาจะสูงใหญ่นะคะเพื่อน ให้เพื่อนๆดู เนี่ยค่ะ ต้นเขาจะสูงใหญ่ บานอยู่ข้างบนนู่นนะคะเพื่อน สวยมากๆเลยค่ะเดี๋ยวอ้อซูมเรือนใบเรือนยอดให้ดูนะคะ สวยมากค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ